คนคนละ
ไม่มีที่ดินทำกินใช่ไหมคะ ไม่มีที่ดินทำกินเนาะ
นี่ที่อยู่เหรอ
ไปรับจ้าง
โอ้นี่
รายได้หลักก็จะมาจากนี่
ก็นี่นี่นี่มานี่มานี่เลยเออมานี่เลย
ครับ ด้วยกันนี่แหละเมียเขา
เนี่ยเออ เดี๋ยวนี่ชุดเด็กอ่อน
ครับชุดเด็กอ่อนมีเด็กอ่อน
นี่เด็กอ่อนนะ อ่ะเอาน้ำนี่
วางเลย
เขามารู้กันเลยเดี๋ยวเขานั่นกันเองแหละอ่าเขาติดกันนั่นเอง สองสองชุดนะครับสองชุดก็คือสองหลัง นี่เสื้อผ้าเด็กอ่อนนะครับเนี่ยเนี่ยเสื้อผ้าเด็กอ่อน เนี่ยนุ่งได้นะครับอ๋ออยู่แบบแล้วนี่ไม่มีที่ทำกินเหรอ
ไม่มีครับ
อ๋ออยู่อย่างเงี้ยเหรอเป็นที่อยู่ใช่ไหมเนี่ย
มีมีแค่นี้แหละครับที่อยู่ นี่แหละแบ่งสองสองเจ้า
เหรอ อ๋อมีแค่นี้เหรอ โอ้แล้วอยู่แล้วอยู่ทั้งหมดกี่คนนะเนี่ยสองครอบครัวเนี่ย
สองครอบครัว ประมาณเนี้ย
ทางนั้นทางนั้นสาม ทางนี้ ห้า
อ๋อ
ทั้งหมดกี่คนเจ็ดแปด
ในบ้านในบ้านนี้แปดคนแปดคนเวียนบ้าน
วันนี้แปดคนเหรอ วันนี้แปดคนไปข้าวอีกถุงดิ อืมข้าวอีกถุงนึง แปดคนข้าวอีกถุง แล้วแล้วนี่กี่คน
สามคน
สามคนอ๋อโอเคครับแปดคนนะข้าวถุงครับ
สี่คน
โอ้
ทุกวันนี้นะอาที่กินข้าวตรงเนี้ย
ถ้ากินมีแค่สามคนแต่บ้านนี้ก็มีแค่สี่คน
อืม ก็ก็ไม่มีไม่ได้มีที่ทำกินนะเนาะ อ๋อแล้วทุกวันนิยมทำอะไรล่ะ
ทำอะไร
เหรอ
นี่แหละ
เหรอ อ๋อเหรอ อืม โอ้ อยู่กัน แบบนี้เลย
เดินป่าก็ไม่ไหวนะ เดินป่ากันบ้าน
สองคน ฝนตกรั่วไหมโยม รั่วไหมฝนตกรั่วไหม เวลาฝนตกรั่วไหมรั่วเหรอ อ๋อ ฝนตกรั่วด้วย เออข้าว เออ นั่นน่ะมันมามาเถอะ ให้เขาครอบครัวห้าร้อยไปตอบบุญให้เขา
นี่ครับ ทีมงานนักบุญ
คนละคนละใบคนละใบ
ต่อบุญให้นะครับอันนี้นี่ อันนี้นี่ของคุณตานะอันนี้ของครอบครัวคุณ
ครับผม ครับ แบ่งกันเอาเองนะโยมนะเนี่ยนะแบ่งกันเอาเองนะครับนี่ชุดเด็กอ่อนนะครับชุดเด็กอ่อนเนาะเอาไปเอาไปเอาไปให้ ตัวน้อยมันใส่นะครับอืม มีความสุขนะครับไปแล้วครับแจกหลังอื่นต่อนะครับโชคดีนะครับครับผมครับผมครับจำนวนพรครับ
ไปครับแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
เปี้ยลูกล่ะก็ได้ เปี้ยลูกล่ะ
แต่ว่าอะไรคะ
โอ้
ภาษาท้องถิ่นครับ ภาษาเขมร
อืม
ขอไหว้พระ
โอเค ครับเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อครับ นี่ก็ สองหลังคู่นะครับ นี่สองหลังคู่จนจริงครับจนจริงๆครับนี่ครับ อ่าครับอ่าที่เราก็ได้มาดูสองหลังนี่แหละครับจนจริงครับ ที่เราจะไปดูหลังกันต่อไปครับหลังคนที่ยากไร้นะครับอ่าทริปนี้เราขอจบที่นี้ครับเดี๋ยวเราเจอทริปหน้านะครับขอจำเริญพรครับอ่า สองหลังนี้จนจริงครับโยมนะครับ ไปครับไปหลังต่อไปครับ โอ้